สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับน้องเรียมเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ น้องเรียมอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ในซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ คุณลูกค้าขาวันนี้นะน้องเรียมจะมารีวิวรถนะคะเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นตัวนี้เลยค่ะ Toyota Altis นะคะ เครื่อง 1.6 ค่ะ คุณลูกค้า ตัวนี้เป็นตัว J R G นะคะ คุณลูกค้าขาสวยมาก กระจังด้านหน้าของเขานะคะ ก็ออกแบบมาแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นแบบเส้น 3 เส้นนะคะ แล้วก็มีตาโลโก้ของ Toyota นะ ยังไม่พอนะคะ ไฟคู่หน้าของเขานะคะ ก็เป็นไฟ multi reflector นะ ตัวนี้ สวยมากเป็นปี 2016 นะคะ คุณลูกค้า น้องเรียนอยากจะแนะนำว่าเขาสวยจริงๆนะคะ น้องเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้เลยจ้า เข้ามาน้องเรียมก็มารีวิวให้คุณลูกค้าดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวน้องเรียมจะพาไปชมในส่วนของด้านล้อรถกันนะคะ คุณลูกค้าขา ในส่วนของด้านล้อของเขานะคะ คุณลูกค้าขาก็เป็นล้อแม็ก 16 นะคะ ส่วนยางของเขานะคะ เป็นยางปี 2020 ค่ะคุณลูกค้า น้องเรียมกล้าการันตีนะคะ คุณลูกค้าขาว่ายางของเขานะคะ ใหม่มากเลยนะคะ อันนี้น้องเรียมเพิ่งขับมาเองเลยนะคะ คุณลูกค้าขา ยังไม่พอนะคะ คุณลูกค้าขาตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะ อยากจะบอกว่าใหม่มากค่ะ คุณลูกค้าเห็นแค่ในคลิปนะคะ ยังใหม่ขนาดนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถได้ทุกวันนะคะ เดี๋ยวน้องเรียนจะพาไปชมในส่วนของด้านในตัวรถกันค่ะ ตัวนี้ของเขานะคะ คุณลูกค้าขาไฟเลี้ยวของเขานะ ก็จะติดอยู่กับตัวกระจกมองข้างนะคะ คุณลูกค้าขาด้านเปิดจับประตูของเขานะคะ ก็จะมีตัดด้วยโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าสวยมาก เปิดเข้ามาข้างในแล้วนะคะ คุณลูกค้าอยากจะบอกว่าใหม่มากนะคะ คุณลูกค้าขา นี่เซ็นทรัลล็อกของเขาก็มีนะ คุณลูกค้าคือครบทุกอย่างเลยนะคะ คุณลูกค้าขา นี่เข้ามาแล้วนะคะ เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ คุณลูกค้าขาสวยมาก ตัวนี้นะ น้องเรียมกล้าการันตีนะคะ ว่าใหม่จริงๆนะคะ ยังไม่พอนะคะ ถุงพลาสติกของเขาก็ยังไม่แกะเลยนะ คุณลูกค้าเห็นเป็นปี 2016 แล้วสวยมาก ตัวนี้นะยังไม่พอนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะ คุณลูกค้าพวงมาลัยของเขานะคะ สวยมากอันนี้ สวยจริงๆนะคะ คุณลูกค้า ส่วนเครื่องเล่นของเขาก็เป็นเครื่องเล่นนะคะ CD นะคะ USB นะคะ คุณลูกค้า แอร์แบบหมุนนะคะ ตัวนี้จะเห็นได้ว่าเขานะคะ สภาพของเขานะคะ ยังคงเดิมเลยนะคะ คุณลูกค้าขาสวยมากนะ อันนี้แค่ห้องอันนี้แค่โซนคนขับนะคะ คุณลูกค้าขา เดี๋ยวเราไปดูในโซนของ ห้องผู้โดยสารกันเลยค่ะ เปิดเข้ามาแล้วนะคะ Toyota Altis ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าเขาออกแบบมาคือนั่งได้สบายมากนะคะ คุณลูกค้าขาไม่แออัดนะคะ คุณลูกค้าพื้นที่ของเขานะคะ กว้างสบายมากค่ะ คุณลูกค้าขา สวยจริงๆ สวยมากๆ ถ้าเกิดท่านใดนะสนใจนะคะ สามารถทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้ช่องคลิปของน้องเรียมได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเรียมจะเปิดในส่วนของด้านท้ายให้ดูนะคะ คุณลูกค้าขา มา เห็นไหมความสะดวกสบายของเขานะคะ คุณลูกค้าขาสวยสบายมาก ถ้าเกิดคุณลูกค้านะคะ ท่านใดนะคะ อยากได้รายละเอียดหรือรูปเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อหาน้องเรียมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0996153146 นะคะ คุณลูกค้าขาจะเห็นได้ว่าของเขานะคะ จะมีไฟทับทิมข้างหลังด้วยนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ 2 จุดนะคะ คุณลูกค้าขาสวยมาก เดี๋ยวน้องเรียมจะพาไปชมในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ เปิดเข้ามาแล้วค่ะ คุณลูกค้าขา น้องเรียมอยากจะแนะนำนะคะว่าใหม่มากนะคะ น้องเรียมสามารถเข้าไปนอนได้นะคะ คุณลูกค้าขายังไม่พอนะคะ จะเห็นได้ว่าน็อตของเขานะคะ ยังคงสภาพคงเดิมอยู่เลยนะคะ คุณลูกค้าขา ใหม่มาก ถ้าเกิดท่านใดนะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อหาน้องเรียมได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาหรือทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้ช่องคลิปของน้องเรียมได้เลยค่ะ คุณลูกค้า เดี๋ยวน้องเรียมจะพาดูนะคะ ว่าอะไหล่ของเขานะคะ คุณลูกค้านี่ค่ะ อะไหล่ของเขานะคะ คุณลูกค้ามีครบทุกอย่างนะคะ คุณลูกค้าใหม่มาก นี่ มาถ้าเกิดท่านใดนะคะกำลังมองหารถ Toyota Altis นะคะ คุณลูกค้าขาไม่มีป้ายเหลืองแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าสามารถทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ได้นะคะ อันนี้แค่คันแรกนะคะ คุณลูกค้าขาเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดนะถูกใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเรียมในการทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้น้องเรียมก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ